ทำไมถึงยังไม่มีแฟนฮะ เอาจริงๆผมไม่มีปัญญาเลี้ยงใครนะ ตอนนี้ยัง ไม่มีปัญญาพอที่จะไปเลี้ยง คนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ทุกวันนี้แค่ทำงาน สร้างอนาคตผ่อนนู่นผ่อนนี่มันก็ หนักเหมือนกันนะ แล้วการที่จะดึงใครเข้ามาสักคนเนี่ย เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย โดยที่เราไม่ได้มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ สามารถดูแลเขาได้เลยเนี่ย สำหรับผมผมไม่อยากทำแบบนั้น สมมติ ผมมีแฟนสักคนหนึ่งแล้วแฟนผมไม่สบาย ตังแสนสองแสนที่ใช้รักษาแฟนผมแบบดีๆเนี่ยบางทีผมก็ยังไม่มีนะ ก็เลยคิดว่า อยู่แบบนี้ไปก่อนดีกว่า ใช้ชีวิตทำงานสร้างฐานะตัวเองให้พร้อมก่อนดีกว่า ไม่อยากดึงใครเข้ามาเป็น เหมือนกับให้เราเป็น มาลำบากกับเรา ก็ วันหนึ่งเมื่อเราพร้อมแล้วอะไรหลายๆอย่างลงตัวแล้ว และเมื่อ ถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวคนที่ใช่ก็น่าจะเข้ามา ในตอนนั้นนะมั้ง